สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งค่ะกับรายการ Bando Channel Thailand ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ได้คลี่คลายลงบ้างแล้วนะคะ สถานที่หลายๆสถานที่เนี่ยก็มีการปลดล็อกกันมากขึ้นนะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ทุกท่านนะคะ กลับมาใช้ชีวิตด้วยปกติสุขโดยไวค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ วันนี้เราขออนุญาตแนะนำตัวกันอีกสักครั้งนะคะบีค่ะ
ไอซ์ค่ะ
ค่ะหลายๆท่านอาจจะยังจำเราไม่ได้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราทั้งคู่จะมาพูดคุยแบ่งปันสาระความรู้ให้เพื่อนๆฟังได้บ่อยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าบริษัทของเราตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ บริษัทแบนโดแมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งการเดินทางมาก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เดินทางโดยรถยนต์นะคะ ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แถมยังเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อ และยังมีร้านอาหารที่อร่อยๆบรรยากาศดีๆอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสินค้าที่มีชื่อว่า Rib Ace Belt กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไอตัวที่ว่านี่มันคืออะไรอะคะ
คุณนายทราบไหมคะว่าในรถยนต์ของเราจะมีส่วนสำคัญอยู่หนึ่งส่วนค่ะนั่นก็คือเครื่องยนต์ซึ่งสายพาน Rib Ace Belt ของเรานะคะจะอยู่ในเครื่องยนต์ของรถยนต์ค่ะซึ่งมีหน้าที่ในการส่งกำลังไปยังส่วนต่างๆของรถยนต์โดยใช้หลักการหมุนอย่างเช่นตัวชาร์จไฟตัวปั๊มน้ำพวงมาลัย power คอมเพรสเซอร์แอร์และระบบขับเคลื่อนต่างๆค่ะ
ที่ฟังมาคือยังงงๆอยู่เลยนะคะว่ามันคืออะไร
ค่ะ
งั้นวันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับพี่แหววค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายพานลิฟเอทนะคะ ให้มาอธิบายให้เราฟังให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเชิญพบกับพี่แหววเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหวว
สวัสดีค่ะพี่แหวว วันนี้ค่ะเราอยากจะให้พี่แหววช่วยแนะนำสายพาน Rib Ace Belt ให้พวกเรารู้จักกันสักนิดนึงค่ะว่ามันทำมาจากอะไรและมันคืออะไร
ค่ะ สายพาน Rib Ace เป็นสายพานที่ทำมาจากยาง เส้นคอร์ด และผ้าใบแคนวาส
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนในการผลิตมีดังนี้ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่จัดเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างแล้ว เราจะทำการขึ้นรูปสายพาน และนำสายพานไปอบในอุณหภูมิและเวลาที่กำหนด
ค่ะ
หลังจากนั้นจะนำสายพานขึ้นมาทำการหล่อเย็น และทำการถอดออกจากพิมพ์
ค่ะ
เพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจเช็ค และนำส่งให้ลูกค้าไปใช้งานค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะพี่แหววช่วยบอกไอ้หน่อยได้ไหมคะว่าไอ้สายพานลิฟเอทเนี่ยมันเหมาะกับรถประเภทใดบ้างอะคะ
ค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ อย่างเช่น นี่จะเป็นสายพานรถเก๋งค่ะ
ค่ะ
และนี่จะเป็นสายพานรถกระบะค่ะ
ค่ะ
และเราก็ยังมีสายพานรถบัส รถบรรทุก รถแมคโคร และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
แล้วยังทราบอีกนะคะว่าจุดเด่นของสายพานแบนโดเราก็คือยางค่ะแต่ว่ายางที่ว่านี่มันคือยางอะไรกันบ้างคะพี่
ค่ะ เรามียาง อี พี ดี เอ็ม กับยาง ซี อาร์ นะคะ
อืม
ยางทั้งสองประเภทจะเป็นยางสังเคราะห์ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
แต่จะแบ่งออกเป็นคนละสเปคกันค่ะ
อื
อ๋อค่ะ
ม พี่แหววคะ ยางสองประเภทที่ว่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ข้อแตกต่างของสายพานระหว่างยาง อี พี ดี เอ็ม กับ ซี อาร์ คือจะมีการทนความร้อนมากขึ้น
ค่ะ
มีการยืดหยุ่นและยึดเกาะกับตัวโมเล่มากขึ้น
อืม ค่ะ
ทำให้การส่งกำลังของสายพานดีขึ้นด้วยค่ะ
อือหือเรียกได้ว่าคุณภาพนี่คือคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณภาพดีขึ้นในราคาเท่าเดิม เป็นคอนเซ็ปต์ที่แบนโดจะมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่แหววมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้าตัวสายพาน Lift Aid Belt ให้เราเข้าใจกันมากขึ้น จนอยากจะได้รถคันใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้สาระความรู้ของเรานะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางโฮมเพจ Bando Thailand นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bando Channel Thailand ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราต้องลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย